พาไปเบิ่ง ริมหนองริมน้ำนะครับ บรรยากาศดีมาก
ขึ้นทางไหนวะ ไปปีนผาวะ
อืม ปีนไปตั่ว โอ้ย มีฮอดซุ้มอยู่เทิงไอ้ ต้นไม้พู้น <laughs> ตรงนี้เป็นโซนร้านค้า
ฉันฉันปล่อยผมมาคือเลย
นั่งเล่นครับ
ต้องกินขายของ
สร้างทันได้แล้วตั่วนี่ มาเที่ยวมาทำบุญได้เด้อ ไผก็ดาย โซนนี้บรรยากาศสวยมากเลยว่ะ เรือแสดงยามมื้อคืนตั่ว ช่วงกลางคืน โอ้ย เสียดายมายามมื้อคืนเว้ย
เดี๋ยวเบิ่งมื้ออื่น คันเออมื้อแลงคันบ่กรีดยางกับไอ้นั่นฉันสิบ่ฉันสิออกมาจากเว็บ
มื้ออื่นมื้อสุดท้ายแล้ว มื้ออื่น มื้ออื่น
เก็บขี้ย
มื้อสุดท้ายหรือเปล่า วันอังคาร ครับ บรรยากาศสวยมากเลย
เหี่ยวว่าบ่ได้หวังลงกล่องเหี่ยว <laughs> หัวฉันคือล้าน
อืม แถวนี้ก็ถ้าไอ้ตัดหญ้าดีดีคือสิงามอยู่นี่ บ่พากันตัดหญ้าเฮ็ดดีดี ตัดหญ้าปลูกดอกไม้นี่งามเลยแถวนี้ บรรยากาศดีมากครับ นี่ครับไปเบิ่งรอบๆเลย เป็นเกาะกลางน้ำนะครับ เจ้าเฮ็ดเกาะกลางน้ำ อันนี้ยามมื้อคืนมีการแสดงไฟแสงสี พวกนักแสดงก็ย่างไปนำจั่งซี้ ผู้ใดที่เป็นดาราลาวใช่ไหมมามาแสดง นูนี่ดิ นูนี่ เป็นนางเอกแสดงยามมื้อคืนครับ แสดงลาว ดูนะครับมีเวทีพร้อม เวทีให้ดู ทุก